ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามผ่านช่องเรื่องเล่าต่างๆและเรื่อง ราวนะครับที่เกิดขึ้น ก็ได้นำมาเสนอให้รับทราบ คลิปนี้ก็มาติดตาม เรื่องเกี่ยวกับการป้องกันไวรัสโควิด -19 กัน ก็ เป็น เกี่ยวกับการอัปเดตนะครับวันที่ 27 ธันวาคม ณ เวลาก็ ที่ทาง ข้อมูลนะครับก็ 11 นาฬิกา ครับก่อนอื่นที่เราจะไปนะครับติดตามสถานการณ์ ไวรัส โควิด -19 กัน ก็ มา สืบเนื่องนะครับจากการแพร่ระบาดหรือว่าการ เกิดเชื้อนะครับในรอบที่ 2 ก็จริงๆแล้วโควิด -19 ก็เริ่มตั้งแต่ ปลายปี 2019 ก็ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ มาระบาดหนัก ในช่วงของปี 2020 ก็คือ 2563 ก็ดูเหมือนจะดีขึ้นนะครับ ในช่วงของใกล้ๆปลายปีนะครับช่วงปลายปีของ 2563 ก็ระยะก็ประมาณสัก 2-3 เดือนนะครับ ก็พี่น้อง นะครับประชาชน ชาวบ้าน ก็ได้มีโอกาสนะครับ ไป จับจ่าย ได้ไปพักผ่อนได้ไปเที่ยวกันบ้าง แล้วเหตุการณ์ก็เกิดไม่คาดคิดนะครับก็ เกิดขึ้นที่ จังหวัดสมุทรสาคร ทำให้มีการติดเชื้อนะครับ ในวันเดียวนะครับที่สมุทรสาคร ก็ อย่างที่ทราบกันนะครับว่าวันที่ 21 นะครับมีติดเชื้อสูงสุดอยู่ที่ 809 คน ตัวนี้สถิตินะครับสถิติของ วันที่ 21 นะครับที่ทำให้ หลายท่านตกใจนะครับว่า ไวรัสโควิด -19 นั้นกลับมา แล้วก็ได้ ขยายพื้นที่ ไป หลายๆจังหวัด จนให้ แต่ละจังหวัด ต้องให้การป้องกัน ก็ถือว่าเป็น เรื่องที่สำคัญนะครับว่า ชีวิตของเรานั้นนะครับก็ ต้องมา ระวังนะครับระแวงเกี่ยวกับการติดเชื้อ แล้วก็เป็นช่วงจะสิ้นปี ของ ปี 2563 แล้วมาเข้าปี 2564 ก็เหมือนกับต้องมาต้อนรับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ กับเจ้าไวรัสโควิด -19 กัน วันนี้นะฮะผมก็ได้นำสถานการณ์ วันอาทิตย์ที่ 27 ธันวาคม 63 เวลา 11 นาฬิกานะครับก็ ทาง ได้แจ้งมานะครับว่าผู้ป่วยรายใหม่วันนี้นะครับ121นะครับ ติดเชื้อในประเทศก็ 94 เดินทางนะครับจากต่างประเทศนะครับเข้านะครับมา 8 นะครับแล้วก็ ติดเชื้อในแรงงานต่างด้าว 18 แล้วก็อีก1รายนะครับก็ มาจาก ต่างประเทศนะครับเดินทางเส้นทางธรรมชาตินะครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นการ ผ่านมานะครับ รวมผู้ติดเชื้อผู้ป่วยยืนยันสะสมณวันนี้นะครับ 6,141 1,141 คน ก็ถือว่าเยอะนะครับเยอะมาก ก็ หลายๆจังหวัดนะครับก็ต้อง ให้การนะครับให้การระมัดระวังนะครับเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของ โควิด -19 ก็ศคบ.ก็ยืนยันมาแล้วนะครับว่า รายงานวันนี้ไทยผู้ นะครับพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่ม 121 ราย เป็นแรงงานต่างด้าว 18 รายนะครับ ก็ตามที่ได้ นะครับแจ้งไปนะครับก็คือสรุปนะครับวันนี้ 121 ราย ก็เห็นหลายๆจังหวัดนะครับต้อง ป้องกันนะครับเกี่ยวกับ การเดินทางนะครับแล้วก็ การแพร่เชื้อนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาทราบสาเหตุ ของ เจ้าไวรัสนะครับโควิด -19 กัน การที่จะ เกิดอาการนะครับก็จะมีลักษณะของ ไวรัสโควิด -19 นี้ นะครับก็จะแบ่งออกจำแนกออกเป็นอยู่3อาการนะครับก็จะมีอาการทั่วไปนะครับแล้วก็อาการที่พบไม่บ่อยนักนะครับ แล้วก็อาการรุนแรงนะครับ เรามาดูอาการทั่วไปอาการทั่วไปก็จะเป็นนะครับเกี่ยวกับมีไข้นะครับไอนะครับไอแห้งนะครับ อ่อนเพลีย ตรงนี้ก็จะเป็นอาการทั่วไป นะครับของผู้ป่วย แล้วอาการที่ไม่พบบ่อยนะครับนักก็จะเป็น ในเรื่องของ การปวดเมื่อยเนื้อนะครับปวดตามเนื้อตามตัวนะเจ็บคอท้องเสียตาแดงปวดศีรษะ สูญเสียความสามารถในการดมกลิ่นและรส มีผื่นนะครับ ขึ้นบนผิวหนังหรือ นิ้วมือนิ้วเท้านะครับเปลี่ยนสี ตรงนี้ก็ เป็นอาการที่ไม่พบบ่อยนักนะครับส่วนอาการที่รุนแรงนะครับรุนแรงก็จะ มีนะครับหายใจลำบากหรือหายใจถี่ๆเจ็บหน้าอกหรือแน่นหน้าอก แล้วก็สูญเสียความสามารถในการพูดและเคลื่อนไหว นี่ก็คือนะครับ สาเหตุแล้วก็ ที่ จะต้องระวังนะครับอาการ ดังนั้นนะครับใครที่ พลาดโอกาสไม่ได้ติดตามข่าวสารนะครับก็ ถือว่า วันนี้นะครับได้นำข่าวสาร มาผ่านนะครับช่องเล่าเรื่อง ให้ท่านนั้นได้รับฟังกัน ก็ เป็น คลิปแรกนะครับที่ผมได้นำข่าวสารเกี่ยวกับสถานการณ์นะครับของบ้านเมืองของเรานะครับต่างๆได้มาอัปเดตให้กับท่านได้รับทราบกัน ก็ต้อง ฝากไว้นะครับท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับก็ ฝากนะฮะกด ติดตามแล้วก็ กดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารเพื่อที่ทางช่องนะครับได้อัปเดตให้ท่านได้รับทราบกัน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ